สนับสนุนโดยธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีประชุมติดตามการคลี่คลายสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและมาตรการสนับสนุนให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ 7 จังหวัด โดยนายกรัฐมนตรีรับฟังรายงานจากผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ถึงสภาพลักษณะภูมิศาสตร์ของจังหวัดและสถานการณ์ชายแดนติดต่อกับกัมพูชา 125 กิโลเมตร 4 อำเภอคือบัวเชษฐ์สังขะกาบเชิงและพนมดงรัก มีด่านถาวร1แห่งคือด่านช่องจอมและช่องทางธรรมชาติ 54 แห่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์รายงานว่าก่อนหน้านี้ด่านได้เปิดทุกวันตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาภายหลังจากมีมาตรการควบคุมชายแดนจะเปลี่ยนเวลาเปิดปิดเป็นวันจันทร์วันพุธวันศุกร์เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาซึ่งทางกัมพูชาได้มีการประกาศเลื่อนการเปิดปิดด่านเช่นกันโดยเปิดเวลา 9 นาฬิกาและปิดเวลา 16 นาฬิกาซึ่งจะทำให้มีเวลาที่เปิดปิดตรงกันเพียง 6 ชั่วโมงเท่านั้น ทำให้นายกรัฐมนตรีสอบถามว่าในพื้นที่สามารถประสานได้หรือไม่ให้เปิดเวลาตรงกันต้องให้ทางหน่วยงานความมั่นคงดูว่าเปิดให้เท่ากันได้หรือไม่ แม่ทัพภาค2ชี้แจงว่า อาจจะมีนัยยะบางอย่างเหมือนมีลักษณะของการเมืองนิดหน่อยเพื่อชิงความได้เปรียบแต่หลังจากนี้ฝ่ายความมั่นคงผู้ว่าในพื้นที่จะมีการหารือกันต่อไป นายกรัฐมนตรีระบุว่าถ้าเรายึดถือผลประโยชน์ประชาชนเปิดปิดตรงกันจะได้ค้าขายเท่ากันอันนี้จะดีกว่าขอให้ลองดูคงไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมีปัญหานายกรัฐมนตรีบอกว่าต้องขอขอบคุณแม่ทัพภาค2ที่อยู่หน้างานตลอดและทราบถึงแรงกดดันมากๆเพราะตนเองได้ติดต่อกับกระทรวงกลาโหมและกระทรวงมหาดไทยรวมถึงผู้นำฝ่ายกัมพูชาได้ทราบและเห็นใจมากๆว่าอยู่หน้างานจริงไม่เหมือนกับตอนอยู่ข้างหลังบางทีเกิดกระแสมากมายคนหน้างานคือคนที่เห็นเหตุการณ์และต้องปรับตามสิ่งที่เกิดขึ้นมาโดยตลอด ตนเองถึงได้พยายามเน้นเรื่องของสันติภาพและความสงบสุขและได้ทราบข้อมูลจากทางหน้างานจึงไม่อยากให้เกิดกระแสตีว่าให้เกิดความรุนแรงให้ลุยเพราะที่จริงแล้วต้องคิดถึงชีวิตของคนหน้างานว่ามีความกดดันสูงเมื่ออยู่ตรงนั้นเราเห็นอาวุธของกันและกันและเมื่อดูอาวุธดูความพร้อมหากต้องการเกิดความไม่สงบจริงๆหรือเหตุการณ์ที่รุนแรงมากขึ้นจริงๆแน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องเล็กแต่จะเป็นเรื่องใหญ่ ตนเองพยายามที่จะสื่อสารเรื่องนี้ถึงความสงบสุขและเมื่อผู้นำคุยกันระหว่างนายกกัมพูชาได้เน้นย้ำเรื่องนี้และล่าสุดที่คุยกันก็อยากให้ทั้งสองประเทศเกิดความสงบสุขและตนขอยืนยันเรื่องการรักษาอธิปไตยเอาไว้ นายกรัฐมนตรียังบอกว่าที่ผ่านมาสำคัญไม่น้อยกว่ากระทรวงกลาโหมคือกระทรวงมหาดไทยเพราะมหาดไทยคือบ้านทหารคือรั้วต้องให้ทุกฝ่ายทำงานร่วมกันอย่างบูรณาการโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นหัวหน้าทีมในการดูแลบ้านซึ่งแต่ละจังหวัดต้องทำงานร่วมกันประสานกันว่าเกิดเหตุการณ์ใดบ้างตามแนวชายแดนและในบ้านของเรามีที่ปลอดภัยพอหรือไม่และมีของหรือมีปัจจัยสี่พอหรือไม่ สำหรับคนในบ้านอันนี้คือเรื่องที่สำคัญดูเรื่องนี้เป็นสำคัญช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพราะเวลาเกิดเหตุการณ์ทำงานแบบบูรณาการก็จะเห็นผลที่ชัดมากขึ้น นายกรัฐมนตรีบอกว่าเรื่องความสงบได้พูดคุยกับนายภูมิธรรมและพลเอกณัฐพลซึ่งได้รายงานเสมอว่ามีกระบวนการหรือข้อความแบบไหนที่ภายในคุยกันไว้และยังไม่สามารถสื่อสารได้เพราะการคุยกันระหว่างประเทศต้องเคารพกติกาและข้อตกลงระหว่างประเทศ เช่นระดับแม่ทัพคุยกันระดับทหารคุยกันระดับนายกคุยกันระดับรัฐมนตรีกลาโหมคุยกันว่าอย่างไรเราต้องบอกกันตลอดเพื่อให้การสื่อสารตรงกันและไม่เข้าใจผิดซึ่งกันและกันอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะเมื่อพูดกันไปมากๆทำให้เข้าใจผิดและเกิดเรื่องใหญ่พยายามจะทำให้เรื่องนี้ดีที่สุด